ลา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 ฮัมดัม ลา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 ฮัมดัม
ซูชิมะ ญี่ปุ่น จักรวรรดิมองโกกำลังรุกรานบ้านเมืองเรา พวกมันโหดเหี้ยม ไม่มีลดละ ไม่มีหยุดยั้ง พวกเราซามูไร80 นาย ปะทะกองทัพเต็มรูปแบบ ยืนหยัดเพื่อคุ้มครองพวกที่กำลังหลบหนี และวันนี้ ข้าจะตายเพื่อประชาชนของข้า พวกมันคงมีการเป็นพัน เรากำลังเผชิญกับความตาย และปกป้องบ้านเมืองของเรา ประเพณี ความกล้า คุณธรรม ทั้งสามคือวิถีของเรา เราทั้งหลายคือนักรบแห่งซึชิมะ เราคือซามูไร
พวกเราคือซามูไร
ท่านคาราจิ ออกไปทำลายขวัญของพวกมันเถิด พวกต่างแดนเอ๋ย จงส่งนักรบเอกของเจ้ามาสู้กับข้า
พวกเจ้าถอยไป
ข้าคือฮารุโนบุอาดาจิ ทายาทแห่งโยชิโนบุอาดาจิผู้เป็นตำนาน ซามูไร จะยอมจำนนแต่โดยดีหรือไม่ พวกขี้ขลาดไร้คุณธรรมไม่ควรได้รับความปราณีไม่ต้องปราณี ยิงเข้าไปบุกได้เพื่อซูชิมะ โจมตีมันให้เละ เดินหน้าตีฝ่ามันเข้าไปเราต้องเด็ดหัวพวกมันให้ได้ ตีฝ่าเข้าไป แม่ทัพมันถอยร่นแล้ว ตามมันไป เจ้าต้องไปกับข้า มีพวกมองโกชาติมาผสมทบอีกฆ่ามัน นั่นไง แม่ทัพมองโก
ข้าพบขอรับท่านลุง
เราจะสู้ศึกนี้ไปด้วยกัน
ท่านลุง ข้าคือโคตุน หลานแห่งเจงกิส สายเลือดแห่งกุบโล น้องชาย เจ้าเป็นนักรบ เรื่องนั้นข้ารู้ดี เจ้ามันฝึกทั้งชีวิตเพื่อการนี้ เอาชนะศึกมาก็มา ที่ผู้อื่นต่างพูดว่าเป็นศึกที่ชนะไม่ได้ แต่ในระหว่างที่เจ้ากำลังรับดาบของตน รู้ไหมข้าเตรียมการอย่างไรบ้างเพื่อศึกนี้ ข้าเรียนรู้ถึงภาษาของพวกเจ้า ประเพณี ความเชื่อ หมู่บ้านใดควรจะเลี้ยงเอาไว้ และหมู่บ้านใดควรเผาให้วอด ฉะนั้นข้าจะถามเจ้าอีกครั้ง ซามูไร จะยอมจำนนหรือไม่
ข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง มีคนคอยรักษาข้าสุดความสามารถ มีเพียงแค่เสบียง แต่ไม่มีอาวุธ ต้องรีบหาต่อแล้ว พวกมองโกนี่นะ มีคนช่วยข้าเอาไว้ และซ่อนข้าไว้ที่นี่ แสดงว่าดาบต้องอยู่กับเขา มีคนรับดาบค้างไว้ ผู้ใดกัน นี่มันกรอกของข้า เสียหายหมดเลย แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไร
ได้โปรดเถอะ
กลับเข้าไป เร็ว แผลเจ้าเป็นยังไงบ้าง ดีไวหรือเปล่า
อ๋อ ข้าว่าน่าจะไหวนะ ดาบข้าอยู่ที่ไหน
ไม่ใช่ที่นี่ ข้าจัดการเอง ขอละซ่อนตัวซะ อย่าทำข้าเลย
ส่งเสบียงของเจ้า มาให้ข้าเดี๋ยวนี้
ข้ามีข้าวอยู่ตรงนั้น เชิญเจ้าค่ะ เอาไปเลย
นี่เจ้าเป็นใครกัน
อยู่นะ อยากได้ดาบคืนสินะ ตามข้ามา
นี่ข้าหมดสติไปนานแค่ไหนเนี่ย
นานพอให้กองทัพมองโกยึดไปครึ่งเกาะ
อยู่นะ
เงียบ ชิป หมอบลง
ไปทางไหน
ทางนี้ เดี๋ยวก่อน
โอ้
เราช่วยอะไรนางไม่ได้หรอก
แต่ว่าข้าจะช่วยคนอื่นได้นะ ถ้าชิโมระอยู่กับข้าที่สมรภูมินั่น
ตัวจิโตะน่ะเหรอ ลืมไปซะ
อยู่นะ รอเดี๋ยวก่อน ท่านชิมุระเป็นลุงของข้า
เจ้าคือจินซาไค หลานของจิโตะ
ข้าต้องรู้ให้ได้ ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหม
น่าจะรอด พวกมองโกจับเขาไปเป็นเชลย
พวกมันพาเขาไปที่ไหน
ตะวันออก เลียบชายฝั่ง
ไปที่ปราสาทคาริดา พวกมันคงคุมตัวเขาเอาไว้ข้างใน และฉลองชัยกันอยู่แน่ ข้าจะฉวยโอกาสนั้นเล่นงานตัวพวกมันเผลอ
เจ้าถูกฆ่าแน่
หรือไม่ข้าก็จะช่วยท่านชิมุระ และช่วยขับไล่พวกมองโกลงทะเลไป เขาสามารถติดต่อท่านโชกุนเพื่อขอกำลังเสริมได้
ข้าไม่ได้รักษาเจ้าเพื่อให้เจ้าเอาชีวิตไปทิ้งนะ
แล้วเจ้าช่วยข้าทำไม
ข้าปล่อยให้เจ้าตายไม่ได้ ข้าต้องการให้เจ้าช่วย
ท่านชิมุระช่วยคนทั้งเกาะนี้ได้ และเขาก็เป็นครอบครัวคนสุดท้ายที่ข้ามี ไปกันเถอะ
ข้างใต้นี้
อย่าข้ายังไม่อยากตาย
พวกมือสังหาร
พวกเราช่วยอะไรไม่ได้หรอก ไปเร็ว เดี๋ยวก่อน
โดยปล้นชิง อาวุธครบมือ
พวกมันควบม้าไปทั่วเกาะ จับผู้คนเป็นทาส เข่นฆ่าผู้ที่อ่อนแอ ทางนี้
ไป
เว้ยนพวกมันเปิดถนนแล้วถ้าเราข้ามไปต้องมีคนเห็นเราแน่
งั้นข้าจะลองเสี่ยงดู
เดี๋ยวเกวียนนั่น ตอนนี้ล่ะ เร็วเข้า
มีทหารเฝ้าอยู่
เราจะไปทางหลังคา ขึ้นมาเร็ว
เจ้าปีนหลังคาคุยเก็บข้าวของจากสนามรบหรือเจ้าไปขโมยหรือไง
เวลาข้าต้องใช้สิ่งใดข้าจำเป็นจะต้องเอามันมา
เช่นดาบข้าน่ะหรือ
ข้าเอาไปแลกอาหารกับยาแล้ว
อะไรนะ
ไม่ต้องห่วงนะเราจะตามหาคนที่ซื้อมันไปแล้วเอาดาบของเจ้ากลับมา เราต้องขี่ม้าไปอีกไกลเอาเสบียงเท่าที่พกไหว
นี่มันบ้านคนอื่นนะ
เขาไม่กลับมาหรอก ทางนี้ บ้านคนที่ข้าเอาดาบไปแลกอยู่ข้างหน้านั้น โทรุเวนดันโดนเจ้าพวกนั้นหาตัวเจอ
เจ้าดูลาดเลาทีข้าจะค้นบ้านพวกมันจะต้องชดใช้ ข้าชื่อจินซาไค หลานชายของท่านชิมุระผู้ยิ่งใหญ่ และข้าก็ไม่ใช่คนขี้ขลาดย่าเฮ้ยย่าเฮ้ยย่าฮ่า
ศัตรูของเจ้าสู้เจ้าไม่ได้เลย ทว่าเจ้ายังขาดการควบคุมตนเอง
ข้ากำลังฝึกซ้อมอยู่
ด้วยอาวุธของบิดาน่ะหรือ ดาบประจำตระกูลซาไค ช่วยผู้คนและยุติสงคราม ใครทำเจ้ากัน
ไม่มีขอรับ
ข้าจะสอนให้เจ้ารู้วิธีการป้องกันตัว
ข้าสู้เป็นนะ
ให้เจ้าใช้ดาบได้แตกฉาน ก่อนอื่นเจ้าต้องควบคุมอารมณ์ตนเองให้เป็น
ข้าทำได้ขอรับ
ดี แสดงให้ข้าดูหน่อย ขอดูสีมือเจ้าหน่อยสิ ลองโจมตีเข้ามา
ขอรับท่านลุง
โจมตีมาเลยข้าพร้อมแล้ว ขยับเข้ามาอีก ขยับเข้ามาอีก ดีมาก ถ้าเจ้าสู้แบบนี้คงไม่ถูกอีกฝ่ายฝากรอยฟกช้ำเอาไว้หรอกนะ
นั่นไม่ใช่การต่อสู้ที่ยุติธรรม
ลองนึกดูว่าถ้าศัตรูกลับมาลงมือกับเจ้าให้ถึงขั้นเด็ดขาดและใช้ลูกเล่นสกปรกทุกอย่างที่มันมี เจ้าจะปกป้องตัวเองเช่นไร
มันตัวใหญ่แต่ข้าว่องไวกว่า ข้าจะรักษาระยะห่างไว้ และรอให้มันหมดแรง แล้วค่อยสังหารมันด้วยดาบเดียว
ดี ซามูไรต้องสู้อย่างอดทน และมีวินัย แม้ว่าคู่ต่อสู้จะใช้กลลวงก็ตาม
ข้าจะจดจำไว้ท่านลุง
คราวนี้จงฝ่าการป้องกันของข้า แสดงให้ข้าเห็นว่าจินซาไคคือนักรบผู้ห้าวหาญ ทำลายการป้องกันด้วยการโจมตีหนักและโจมตีเร็ว ดีมาก ถ้าโจมตีหนักจะทำให้ศัตรูเสียหลัก ให้บุกต่อด้วยท่าโจมตีเร็ว
ข้าระบมไปหมดแล้วเราพักก่อนได้ไหมขอรับ
เรายังฝึกกันไม่จบ ทำใจให้แน่วแน่แล้วพันผ้าลดความเจ็บปวด ดีมาก ข้าจะสอนวิธีการปกป้องการโจมตีให้กับเจ้า รอให้ข้าเป็นฝ่ายลงมือก่อน ข้าจะจู่โจม จงป้องกันเอาไว้ เจ้าต้องปัดป้องก่อนข้าจะโจมตี ตั้งการ์ดเร็วเกินไป ตั้งท่าได้ดีจิน ตั้งท่าได้ดีจิน เจ้าพัฒนาขึ้นเร็วนะ
ท่านต้องพักหายใจก่อนไหม
<laughs> ข้าไม่หมดแรงเพราะเด็กคนเดียวหรอก เอาละ ไหนลองตั้งรับหอกดูสิ หลบหอกของข้าและโจมตีสวนกลับ ตอบโต้ได้ไว จำไว้ให้ดี หลบและโจมตีสวนกลับ หลบได้เยี่ยม เจ้ามีโอกาสโจมตีเพียงน้อยนิด จงคว้าไว้ เห็นไหม ไม่มีอาวุธใดหรือนักรบใดที่เอาชนะไม่ได้
ขอบคุณที่สั่งสอนขอรับท่านลุง
การฝึกยังไม่จบนะ จิน ซาไค ให้เกียรติการประลองกับข้าสักหน่อยได้ไหม
ข้าไม่มีวันทำร้ายท่าน
หากมั่นใจถึงขั้นนั้น มาทำให้มันสนุกกว่านี้กันดีกว่า ผู้ใดโจมตีโดนก่อน5 ครั้ง จะได้เลือกอาหารเย็น
หวังว่าท่านคงชอบปลาหมึกนะ
<laughs> เก่งมากจิน ตั้งท่าได้ดีจิน ก่อนจะ อาหารเย็น ข้ามีคำถามข้อสุดท้าย ครอบครัวเราทั้งสองใช้ชีวิตตามกฎมารุ่นสู่รุ่น บอกมาหน่อยว่าคุณธรรมที่ชี้นำเราคืออะไร
ภักดีต่อผู้เป็นนาย คุมอารมณ์ให้ได้ และ
เจ้าตอบได้สิ
เกียรติยศ จงสู้อย่างห้าวหาญและดำรงไว้ซึ่งเกียรติยศแห่งตระกูลซาไค
นั่นเป็นคำพูดของบิดาเจ้า สำหรับเจ้าแล้วเกียรติยศคืออะไร
ก็น่าจะเป็นการคุ้มครองผู้คน ผู้ที่ปกป้องตนเองไม่ได้
เจ้ามีจิตใจที่ดีนะ แต่ก่อนอื่น เจ้าต้องแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเจ้ารับใช้ผู้เป็นนายอย่างกล้าหาญไม่กลับกลอกรู้จักควบคุมตน
ท่านพูดเหมือนเป็นเรื่องง่ายเลย
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจิน ข้าเองก็ต้องพยายามปฏิบัติทุกวัน กระนั้นเราก็ต้องจำเป็นเป็นแบบอย่าง ให้ประชาชนโดยซื่อตรงต่อกฎของเรา และตัวเราเอง สิ่งนั้นคือเกียรติยศ
Not samurai.
โปรดติดตามตอนต่อไป